สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโอ๊ตจาก Peterson Sukhumvit ยี่สิบหกครับ
ครับผมผมต้องครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับกีตาร์รุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีสเปค All Solid
อืม
ราคาสุดคุ้ม แล้วก็ถือว่าเป็น All Solid ราคาที่ดีๆ สเปคดีๆ ในรุ่นเริ่มต้นของทาง Blueridge ครับผม
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับ Blueridge บี อาร์ หนึ่งสี่สาม ครับผมมากับทรง Triple O นะครับตัวนี้
ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยของเขา
ใช่ครับ ราคาอยู่ในช่วง สองหมื่น
อืม
ต้นๆ ประมาณนี้ครับ อยู่ช่วงประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ก็สามารถได้กีตาร์สเปคไม้แท้
อืม
และมีหน้าตาที่ค่อนข้างวินเทจ
ใช่
character แบบโห แค่ถือก็หล่อแล้ว สเปคตัวนี้เป็นไงบ้างครับคุณต้อง
ก็ไม้หน้านะครับเป็น Solid Sitka Spruce อ่า ไม้หลังก็เป็น Mahogany
ครับผม
อ่า ตามสไตล์ แล้วก็คอก็ Mahogany
ครับผม
อ่า ลูกบิดจะเป็น Open Gear
ตามสไตล์ character วินเทจ
อ่า แบบวินเทจ ใช่ครับ
ตัวนี้ fingerboard กับ bridge ให้มาเป็นไม้ rosewood ครับผมก็ถือว่าเนียนนะ
Rosewood ใช่
เป็น rosewood ที่สีค่อนข้างเข้ม ถือว่าเขาคัดไม้มาค่อนข้างสวย
อืม
แล้วก็ไม้หน้าเนี่ย Sitka เขาย้อมมามีความแบบ
เหลืองนะ ออกไปทางเหลืองแบบวินเทจ
ดูดูเก่า ดูแบบ ดูเป็นกีตาร์ที่ดูเก่ามากๆ ตัวนี้
ใช่ คือปกติอะครับ Sitka Spruce เนี่ย ตอนมาใหม่ๆ สมมุติว่าได้มาขาวเนี่ย สุดท้ายแล้วผ่านไป ห้าปีสิบปีเนี่ย มันก็จะ
เริ่มเข้มขึ้น
fade ออกมาเป็นโทนนี้
อ่า
อ่า แต่เนี้ยคือทำมาให้เลย
อันนี้คือไม่ต้องรอ ไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เขาจัดมาให้แบบว่า
ใช่ใช่
look ใช้งานเลย
ใช่ครับ สำหรับชาววินเทจ
ใช่ครับ character เสียงตัวนี้นะครับ ด้วยความเป็นมะฮอกกานีเนี่ย และเป็นทรง Triple O เนี่ย ก็คือให้ความ balance อยู่แล้วจากไม้มะฮอกกานี
ครับ
แล้วก็เนื้อเสียงเนี่ย จากที่ลองเล่นมาบ่อยๆ เพราะว่าผมชอบทรงนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็มีความใสตามสไตล์ทรง Triple O นะฮะ แล้วก็เสียงกลางกับย่านแหลมเนี่ยค่อนข้างชัด เบสมีความกระชับกำลังพอดี
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ที่จับจับดูนี่รู้สึกว่าตัว body นี่จะค่อนข้าง slim นะคุณโอ๊ต
ใช่ใช่ครับ body มีความเล่นง่ายครับ
อืม
ผมว่า Triple O เป็น
มันมันโอบได้
ใช่ เป็น body ที่ทุกคนสามารถโอบเล่นได้ แล้วก็ไม่รู้สึกถึงความเทอะทะหรือความเมื่อยจนเกินไป บางคนอาจจะเลือกกีตาร์ตัวแรกเนี่ย แล้วลอง dreadnought รู้สึกว่า
อ่า
เมื่อย <laughs> มันเล่นแล้วมันเมื่อย
เมื่อยใช่เล่นเล่นนานๆแล้วเมื่อย
ใช่ครับ ก็เลยจะมีอีกทรงก็คือ Triple O เนี่ยแหละ หรือ โอ เอ็ม
ครับ
Triple O โอ เอ็ม ต่างยังไงครับคุณต้อง ไหนๆพูดมาถึงเรื่อง
เอ่อ scale scale range อ่า
นี้
ตัว Triple O เนี่ยจะยาวกว่า
ครับ
หมายถึงระหว่างตัว nut กับ saddle ด้านหลังเนี่ย มันจะมีความยาวกว่าอยู่นิดนึงสายจะตึงกว่านิดนึง
ครับ อ่า ครับผม
กว่า โอ เอ็ม
ครับแล้วก็
อืม
หน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันเลยที่เป็น O กับ โอ เอ็ม พูดง่ายๆคือ
ใช่
body เนี่ย body เดียวกันต่างกันแค่เรื่องของ scale range นะครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดให้เพราะว่าอย่างบางคนเข้ามาอาจจะเอ๊ะ Triple O กับ โอ เอ็ม ต่างกันยังไง อันนี้ถือว่าเสริมให้
ใช่เหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเปล่าไม่รู้เลย
ใช่ครับ
เออแทบจะไม่รู้เลยแต่ถ้าเกิดมี trick เล็กๆก็คือ เอ่อถ้าเป็นกีตาร์ที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ทำตามหลักสากลเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ pickguard
อ่า
pickguard นี่จะเป็นจุดที่มองออกก่อนเลยว่าเอ่อ เป็น Triple O หรือเป็นโอเอ็ม
Triple O หรือเป็นโอเอ็ม
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็น
ใช่ครับ
Triple O เนี่ย pickguard มันจะเป็น pickguard ใหญ่แบบ Dreadnought
ครับ ใช่
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
โอ เอ็ม
โอ เอ็ม เนี่ย pickguard มันจะเป็นเหมือนหยดน้ำเล็กๆครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเรียกว่า teardrop เดี๋ยวเราจะ
อ่า
insert รูปให้ดูนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ แต่ทาง Blueridge เนี่ยจะเลือกทำเป็น Triple O
ใช่อันอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเอ่อความมาตรฐานของแบรนด์ด้วย
อ่า
อ่า
แต่ถ้าตามหลักจริงๆแล้ว traditional ก็จะสังเกตจากจุดนี้ได้
ตามหลักจริง ใช่ครับจะดูออกเลยอืม
ใช่ครับ อืม ส่วนตัวนี้สเปคเราบรรยายไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เสริมเรื่องของ scale range ที่แตกต่างกันระหว่าง โอ เอ็มกับ
ใช่
Triple O
ใช่ครับ
หลังจากนี้ก็ถึงขั้นต้องเล่นให้ทุกคนได้ลองฟังกันแล้วครับ
อ่า
ว่าทุกคนจะ ชอบตัวนี้เหมือนที่ผมชอบหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับ
ได้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณโน้ต
จากที่ลองเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็ยังยืนยันว่าผมชอบ body ทรงแบบนี้
อืม
เล่นง่าย เล่นสบาย แล้วก็ด้วยความเป็นมะฮอกกานีครับ ความ balance มันมันกำลังกลมกล่อมเลย ฟังฟังแล้วรู้สึกว่ามันเพลิน
ใช่ ครับ
เบสออกมากระชับ แล้วก็ย่านกลางกับย่านแหลมเนี่ยค่อนข้างมีความคมชัดพุ่ง
อืม
ครับผม
คอเล็กไหม
คอตัวนี้เล่นง่ายครับ
อืม
เล่นง่ายมาก Blueridge รุ่นรุ่นแบบหนึ่งสี่สาม หนึ่งหกสามจริงๆ Blueridge เนี่ยผมว่าคอเป็นคอที่เอเชียน่าจะชอบ
ใช่ใช่ครับ
จับแบบจับสบายมือเลยคอไม่รู้สึกว่าเล่นยากหรือว่า action จากโรงงานก็ทำมาดีด้วย
อืม
ถือว่าเล่นง่ายเลยซื้อมาจริงๆตั้งสายปรับคอนิดหน่อย พร้อมลุยแล้ว
อืม ครับผม
คุณต้องรู้สึกไงบ้างครับกับตัวนี้
ก็สำหรับผมนะเล็กไปนิดนึงเพราะผมเป็นสาวก Dreadnought
อ่า
<laughs> เออ
อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่น้ำหนักมันเบามากเลยนะคุณโอ๊ตที่ผมถือเนี่ย
ครับ body มันถือง่ายนะ
มันน่าจะโลนิดๆเองอะ
อ่า
ใช่ใช่มันเหมาะพกพามากเลยนะตัวนี้
กระเป๋าที่ให้มาสวยด้วยตัวเนี้ยเดี๋ยวเรา insert รูปให้ดูครับเป็นกระเป๋าจาก Blueridge เป็นรุ่น Pro Tour
ใช่ครับ
ก็จะเป็นกระเป๋าหนังสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นบ้างจากคลิปอื่นๆใช่ครับเราจะหยิบมาโชว์บ่อยมาก
อ่า บ้างแล้วใช่ใช่ อืมก็ตัวกระเป๋าของเขาก็ทำมาอย่างดีแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆอ่าก็
ใช่ครับ คือเห็นแต่ไกลเดาได้เลย Blueridge แน่ๆเพราะว่าสีน้ำตาลใช่ครับแบรนด์อื่นจะเลือกทำเป็นสีดำแต่
รู้เลยว่าเป็นบูลิตใช่ไม่เหมือนใคร อ่าไม่เหมือนใคร ครับ
Blueridge เขาเลือกเป็นสีน้ำตาล
อืม
ด้วยมีการเลือกเพราะว่าเหตุผลก็มีนะครับไม่ใช่ว่าทำมาเพราะสวยอย่างเดียว
อืม อืมครับ
เหตุผลก็คือสีดำเนี่ยมันดูดความร้อนอยู่แล้ว
อืม
กีตาร์เวลาสะพายไปข้างนอกเนี่ยเจอแดดเจออะไรดูดเข้ามาในกระเป๋ากีตาร์เราก็
มันจะอบ
ใช่ครับสีน้ำตาลก็ช่วยบรรเทาเรื่องนี้ได้
ใช่ครับ บรรเทาใช่น้อยกว่านะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนเลยคือน้อยกว่าเออ
ใช่ ใช่ครับต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่ามันเย็นแบบข้างในแบบโอ้โหเย็นเจี๊ยบไม่ขนาดนั้นนะครับ
เออก็มีความหนาพอสมควร
ก็ ใช่ครับสามารถลุยได้ทุกที่
อ่า ใช่ก็คือรวมๆแล้วตัวกีกีตาร์กับตัวกระเป๋าเนี่ยรวมออกมาแล้วก็คือเบาอยู่ดี
ใช่ครับ
อ่าเหมาะกับสะพายไปไหนมาไหนได้ยิ่งเป็นทรงนี้ด้วยนี่คือสบายเลย
สะพาย เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ
เบามาก ใช่
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กตัวเล็กๆจริงๆผมว่าถ้าน้องๆอายุสักประมาณ แปดเก้า ขวบอยากได้กีตาร์ตัวแรกจริงๆแล้วยังรู้สึกว่า Dreadnought ใหญ่ไปเนี่ย Triple O อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี
อืมใช่ครับ
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบพวกไซส์ travel
อืม
แล้วก็อยากจะซื้อที่มันเล่นได้ถึงระยะยาวไปเลย Triple O ก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่า
อืม ใช่ใช่ครับเพราะพูดถึงเรื่องระยะยาวเนี่ยเอ่อ travel เนี่ยมันมันมันถ้าเอาตามตรงเลยคือได้แค่ travel จริงๆเรื่องเสียงจะบางมาก
ใช่ ใช่ครับ
แต่ Triple O มันจะอยู่ตรงกลาง
อืม
อ่าระหว่าง travel กับ Dreadnought ที่เป็นตัวใหญ่อ่ามันก็พอดีพอดีแล้วก็ใช้ได้ยาวๆด้วย
ใช่ใช่ ครับผมก็วันนี้ก็เราจะแนะนำรุ่นนี้นะครับให้ทุกคนได้ลองไปรับชมรับฟังกันดูว่า
ครับ
อยากจะหากีตาร์ All Solid สเปคสเปคแบบมาตรฐานแล้วก็ราคาดีๆเนี่ยทางร้านเรามีรุ่นไหนแนะนำนี่ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยครับผม
ใช่ครับ
สามารถมาลองตัวจริงได้ที่ Peterson Sukhumvit ยี่สิบหก นะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ